รหันต์ไหมและหญิงที่ทำให้พระต้องปาราชิกถ้าปฏิบัติธรรมมีโอกาสเป็นพระอรหันต์ไหม พวกที่ต้องปาราชิกนี้ท่านพูดว่าเป็นความตายเป็นความตายในธรรมวินัย ถ้าพระ ไม่มีโอกาสเลยในขณะนี้ ถ้าไปจิตจะไปลงไปสู่ความสงบจะไปพบอันก่อนเหมือนไปหากองไฟ นี่คนหนึ่งไม่กับผมนี่ เคยบวชอยู่วัดหนึ่งที่ดังมากในประเทศไทย ดังที่สุดผมไม่ขอเอ่ยนาม มาเห็นที่นี่ได้ฟังเทศน์เลื่อมใสมาขอบวชผมไม่ให้บวชผมให้เป็นนาค ใช้อะไรทำอะไรยอมหมดทุกอย่างขอได้บวช สุดท้ายเห็นว่าเป็นคนเก่าเคยบวชมาหลายปี ผมก็เลยให้บวช บวชก็พากันทำสมาธิอย่างนี้ตามที่เราทำในตีหนึ่งตีสองก็ลุกมา แกบุกอย่าง หนักเลยอดอาหารถึง18วันทำความเพียรแตก เสร็จแล้วก็ไปต้องนั่งกุมขมับร้องไห้ ผมก็ไปสอนปลอบ ก็มีกำลังใจว่าไม่สึกเป็นตายยังไงก็ไม่สึกร้องไห้ผมก็บอกว่า เราออกบวชด้วยศรัทธา ถูกกิเลสตัณหาบีบคั้น จนร้องไห้น้ำตาไหลหนองหน้า ก็ไม่ยอมสละเพศอันสูงสู่เพศอันต่ำเรากล่าวว่าเป็นยอดนักรบในธรรมวินัย อัสสุมุโข โรทันติพรหมจริยังจรถะ เธอประพฤติพรหมจรรย์ทั้งที่น้ำตาหนองหน้า ไม่ยอมกลับเปลี่ยนจากเพศอันสูงสู่เพศอันต่ำแกก็บอกมีกำลังใจทั้งร้องไห้ด้วยผมก็บ่สึกเราว่าไห้เว่อเว่อไป ก็ใส่เข้าไปอีกบุกอย่างหนักเลย หลายวันไปแอบดูว่าจะไปสอน เอามือกุมขมับนั่งร้องไห้ ผมก็กลับคืนมาไม่ไปหาดูแกจะทำอย่างไร ต่อมาเดินมาสารภาพเองผมไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ผมบวช ไปก่อนผมไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอาบัติปาราชิกอย่างนั้น แต่ไม่ใช่เป็นบวชสมัยก่อนไม่ใช่เป็นพระฝ่ายโบราณไม่ใช่เป็นพระแบบมหานิกาย เป็นพระนิกายใหม่คือนิกายธรรมยุทธ์นั้นเป็นนิกายใหม่มันก็เล่าผมไม่ถาม ทำไมต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นผมก็ไม่ทำเอาละพอแล้วคุณไม่ต้องเล่านะ คุณสึกแล้วเดี๋ยวนี้คุณสึกสักแกก็สึก มันไปไม่ได้นะครับ ถ้าบวชอยู่ถ้าสึกมีโอกาส ถ้าสึกมีโอกาส ทำความเพียรไปชาตินี้มีโอกาสเจริญในกัลยาณธรรมต่อไป ต่อไปพบหน้าชาติหน้าต่อไปก็ค่อยชำระไปหมดไปได้พระเทวทัต เดี๋ยวนี้ จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งชื่ออธิสระ ปัจเจกพุทธเจ้า พญามารสวัสดีเดี๋ยวนี้ต่อมาจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง มีชื่อว่า พุทธธรรมสามี เพราะนั้นเมื่อต้องอาบัติปาราชิกนี้เป็นพระเนี่ยก้าวหน้าได้เลย เหมือนตาลยอดด้วนเหมือนหินที่แตกแล้วเหมือนคนคอขาดแล้วเอาไปต่อคืนไม่ได้ เมื่อ3 ปีผ่านมา มีพระองค์หนึ่งมาหาผม แต่บังเอิญว่ามันประหลาดหน่อยผมนั่งฝัน วันนั้นตอนเช้าผมนั่งสมาธิไปผมฝันประหลาดฝันไม่เป็นมงคล ผมฝันเห็นพระเนี่ยทำบัตรสีบัตรเถลิงกับนางสุนัข มีพระ3 องค์ พากัน ทำบัตรสีบัตรเถลิงกับนางสุนัขแต่องค์ที่4ไปกับเขาแล้วถอยไม่เอา ผมฝันไม่เป็นมงคลเอ๊ะทำไมเราฝันอย่างนี้นะ ผมนั่งหลับผมเหนื่อย ตื่นมาก็ยังนั่งอยู่ทำไมฝันอย่างนี้ พอสายมามีรถ3 ล้อเข้ามามีพระมาด้วยกัน3 องค์ มากราบ มาฝากว่าพระองค์นี้ท่านต้องการปฏิบัติธรรมอีก2 องค์ก็กลับไป มาจากลพบุรีมาจากเพชรบูรณ์เนี่ย คุยกันไปกันมาเขาบอกว่าอยู่ที่นี่ต้องอยู่ตามมีตามเกิดนะกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลือกไม่ได้อาหารพื้นบ้านตามมีตามเกิดไม่สะดวกนะท่านมาจากภาคกลางท่านบอกยังไงก็ได้ผมบวชมาผมพร้อมผมศรัทธาผมอยากปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ผมบวชเป็นพรรษาผมยังไม่ได้เคยปฏิบัติธรรมเลยถ้าอย่างนั้นก็ไหวนะ พูดไปพูดมาผมดูหน้าผมจำได้ไอ้ที่ผมฝันเห็นเนี่ย เอ๊ะนี่เราฝันเห็นเมื่อเช้าเนี่ย ผมก็เลยถามว่า นี่คุณพูดจริงๆนะอย่าโกหกผมนะ ผมจะถามคุณคุณเคยต้องอาบัติชั่วหยาบไหมอย่าโกหกผมนะ ท่านหยุดอึ้งน้ำตาหยาด ไหลออกสองข้างน้ำตาไหล แล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเหมือนที่ผมฝันนั่นแหละ เขาก็บอกว่าสึกซะ สึกได้ไวเท่าไหร่ยิ่งดีผมไม่มีกางเกงเดี๋ยวผมหาให้ ก็หากางเกงขาวให้แกก็สึก วันนั้นแหละ สึกแล้วก็อยู่นี่จนผมยาว ช่วยงานตามวัดตามวาตีละครั้งแกก็มานั่งสมาธิ หน้าตาก็แจ่มใสขึ้นจนผมยาวแล้วผมก็เอาสตางค์ให้ไปซื้อกางเกงไปบ้านได้ไปไหนก็ได้ไปทำงานทำการนะ ถ้าอยากปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติไปแต่บวชเนี่ยคุณอาภัพ ส่วนผู้หญิงก็เหมือนกันที่ทำให้พระต้องอาบัติปาราชิก ยิ่งว่ามีศีลควรได้ลงเมื่อแฝงฝันอเวจีหมอใหญ่ยั่งแต่โค้งสากหายกาแห่งโหโค้ง ทั้งพระทั้งหญิงเหล่านั้นเหมือนซากผี คนที่ไปคบ อยู่กับคนเหล่านี้ก็เหมือนกาเหมือนแรง โหโครงร่างของซากผีเน่า ผ่านไปมันคือถามดูแท้แล้วมันเนี่ยมันเด็กเลย โทษเพิ่นได้ถามประหลาดไว้บัดนี้